เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนานะครับ บาร์เซโลนาเนี่ยจะใช้คำว่าลงทุนเสียเปล่าก็พูดได้ เพราะเขาไม่สามารถใช้งานดานี่โอโมกับปาวิกเตอร์ซึ่งจ่ายเงินไปแล้วได้ กฎลาลิก้าชัดเจนนะครับ ถ้าคุณยังไม่มีเงินเนี่ย จ่ายตามกฎ คุณก็จะไม่สามารถปล่อยยืมตัวผู้เล่นได้ เอาง่ายๆนะ ในรายงานจากดิโลอาสผมบอกเลยว่าดิโลอาสยืนยันแล้วนะครับว่า ตามกฎข้อบังคับฟุตบอลสเปน สโมสรที่จะปล่อยให้ผู้เล่นยืมตัวได้ คือสโมสรที่ลงทะเบียนผู้เล่นรายนั้นแล้วเท่านั้น นั่นก็หมายความว่าบาร์เซโลนาอาจจะจบเฮ ในการเซ็นสัญญาแบบไร้ค่าเลยอะคือลงทะเบียนเล่นไม่ได้ ยังลงทะเบียนปล่อยยืมตัวไม่ได้ด้วยแดนนี่โอโมกับปาวิกเตอร์เสี่ยงต่อการเป็นฟรีเย่นเพราะไม่สามารถลงทะเบียนก่อนยืมตัวได้ อัปเดตนะครับ และตอนนี้นะ เอเย่นอยู่ในอังกฤษกำลังหาทางออกเมื่อลาลิก้าประ